บัดนี้ จักแสดงธรรมะ เป็นเครื่องอบรม ในการปฏิบัติ อบรมจิต ในเบื้องต้น ก็ขอให้ทุกๆท่าน ตั้งใจ นอบน้อมนมัสการ พระผู้มีพระภาค อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น ตั้งใจถึงพระองค์ พร้อมทั้งพระธรรม และพระสงฆ์เป็นสรณะ ตั้งใจสำรวมกายวาจาใจ ให้เป็นศีล ทำสมาธิในการฟัง เพื่อให้ได้ปัญญาในธรรม จะแสดง นิวรณ์ ข้อ อุทธัจจกุกุจจะ ความฟุ้งซ่านรำคาญใจ สืบต่อไป นิวรณ์นี้ เป็น เครื่องเศร้าหมองใจ อันเรียกว่ากิเลส ซึ่งมีประจำอยู่ ในจิตใจ ของสามัญชนทั่วไป ซึ่ง ยังมีจิตใจ ตกอยู่ ใน กามาวจรภูมิ คือภูมิจิต ที่ยัง ท่องเที่ยวไปในกาม จึงมีจิตที่ประกอบไปด้วยกามฉันท์ ความพอใจรักใคร่ในกาม พยาบาท ความ กระทบกระทั่ง หงุดหงิด โกรธแค้นขัดเคือง จนถึงมุ่งร้าย ถีนมิทธะ ความง่วงงุนเคลิบเคลิ้ม และอุทธัจจกุกุจจะ ความฟุ้งซ่านรำคาญใจ กับวิจิกิจฉา ความเคลือบแคลงสงสัย ฉะนั้น เมื่อมาปฏิบัติในสมาธิ จึงยากที่จะทำจิตให้เป็นสมาธิได้ เพราะจิตใจ ไม่ยอมที่จะตั้งอยู่ ในกรรมฐาน อันเป็นที่ตั้งของสมาธิ แต่จะ ออกไป ท่องเที่ยวอยู่ในกามเป็นกามฉันท์เป็นต้น ต่อเมื่อ สามารถ สงบระงับนิวรณ์ได้ จิตจึงจะเป็นสมาธิได้ ฉะนั้น ในสติปัฏฐานทั้งสี่ ข้อธรรมานุปัสสนา ตั้งสติพิจารณาธรรม จึงได้ แสดง นิวรณปัพพะ คือข้อนิวรณ์นี้ ไว้เป็นข้อแรก เพื่อให้ผู้ปฏิบัติ ได้ปฏิบัติ สงบระงับ นิวรณ์ทั้งหลาย และก็ได้แสดงมาโดยลำดับ ถึงอาหาร ของนิวรณ์เหล่านี้ และอนาหาร คือข้อปฏิบัติที่ไม่เป็นอาหาร หรือลักษณะอาการ ที่ไม่เป็นอาหาร ของนิวรณ์เหล่านี้ เพราะนิวรณ์เหล่านี้ เมื่อได้ สิ่งที่เป็นอาหาร นิวรณ์ที่ยังไม่เกิดก็จะเกิดขึ้น นิวรณ์ที่เกิดขึ้นแล้ว ก็จะเจริญมากขึ้น แต่เมื่อ มาได้ ข้อปฏิบัติ หรือภาวะ ของจิต ที่เป็นอนาหาร คือ ไม่ใช่อาหารของนิวรณ์เหล่านี้ นิวรณ์เหล่านี้ ที่ยังไม่เกิดก็จะไม่เกิดขึ้น และที่เกิดขึ้นแล้ว ก็จะ สงบระงับลงไป และโดยเฉพาะ ในข้อ อุทธัจจะกุกุจจะความฟุ้งซ่านรำคาญใจ ได้แสดง ข้อที่เป็นอาหารมาแล้ว ก็คือความไม่สงบของใจ และ การกระทำให้มาก ซึ่งอโยนิโสมนสิการ เกิดการกระทำโดยไม่แยบคาย ในการปฏิบัติ เพื่อสงบระงับ ส่วนอนาหาร คือข้อที่ไม่เป็นอาหาร ของความฟุ้งซ่านรำคาญใจนั้น ก็ตรงกันข้าม ได้แก่ ความสงบของใจ และการกระทำให้มาก ในโยนิโสมนสิการ คือการกระทำไว้ในใจโดยแยบคาย ในการปฏิบัติละ ก็คือการใช้ปัญญา พิจารณา จับเหตุจับผล และปฏิบัติไป ในเหตุ ที่ทำให้ ความฟุ้งซ่านรำคาญใจนี้ดับ พระอาจารย์ ได้แสดงกรรมฐานไว้ข้อหนึ่ง สำหรับปฏิบัติ เพื่อละ ความฟุ้งซ่านรำคาญใจ คือกสิณ ที่แปลว่า วัตถุเป็นเครื่องจูงใจ ให้สงบ โดยใช้ สิ่งต่างๆ สำหรับ กำหนดจิตใจ ให้เป็นหนึ่ง อยู่ในสิ่งเหล่านั้น เป็นกสิณ10ประการ อันได้แก่ ดิน ที่เรียกว่าปฐวี น้ำ ที่เรียกว่าอาโป ไฟ ที่เรียกว่าเตโช ลม ที่เรียกว่าวายโย ก็คือธาตุทั้งสี่นั่นเองในโลก ที่ มีอยู่ตามธรรมชาติ หรือว่าที่จัดไว้สำหรับ ทั้งสี่นี้ เรียกว่าภูตกสิณ กับอีกสี่ ก็คือ สีขาว สีเหลือง สีแดง สีเขียว หรือสีขาว อัน เรียกว่าวรรณกสิณ กสิณเกี่ยวกับสี ที่จัดเตรียมไว้สำหรับ และ แสงสว่าง เช่นแสงไฟ ที่ลอดเข้ามาตามช่องเป็นต้น อันเรียกว่า อาโลกกสิณ กับ อากาศ หรือแสงอากาศ อันหมายถึงว่า ความสว่างของอากาศ อันเรียกว่า อากาสกสิณ รวมเป็นกสิณ10ประการ จะกำหนดข้อใดข้อหนึ่งก็ได้ ยกตัวอย่าง เช่น กสิณสีขาว ซึ่ง มีการจัดเตรียมไว้สำหรับ คือใช้ไม้มาขดเป็นวงกลม ศูนย์ไส้ ขนาด16นิ้ว และเอาผ้าขาวมาขึง และตั้งไว้ ให้ห่างจากตน ประมาณสัก2 ศอกคืบ นั่ง เพ่งดู ผ้าขาวในวงกลม อันเรียกว่ากสิณสีขาวนี้ บริกรรมว่า โอทาตังโอทาตัง หรือสีขาวสีขาว กิริยาที่ ทำนี้ เรียกว่าบริกรรม กสิณสีขาว ที่ทำขึ้น เรียกว่า บริกรรมนิมิต คือนิมิตสำหรับบริกรรม และการที่ นั่งลืมตาดู กำหนด ให้ปรากฏในจิตใจ พร้อมกับ กำหนดใจว่าสีขาวสีขาว ดังที่กล่าวนั้น เรียกว่า บริกรรมภาวนา และ เมื่อ นั่งเพ่งดูอยู่ดังนี้ ลืมตาดู กำหนดไว้ แล้วก็หลับตาลง เพื่อให้ สีขาว มาปรากฏในจิตใจ จนหลับตามองเห็น ก็เรียกว่า อุคหนิมิต คือนิมิตติดตา สมาธิในขณะ ที่ได้นิมิตติดตานี้ ก็เป็นบริกรรมสมาธิ สมาธิในบริกรรม และเมื่อได้ อุคหนิมิตนิมิตติดตาแล้ว ก็ หลับตา เห็นนิมิตที่ติดตานั้น ตั้งใจให้ใหญ่ขึ้น ก็ใหญ่ได้ ตั้งใจให้เล็กลง ก็เล็กลงได้ โดยมีส่วนสัตว์ ตาม เป็นจริง ของภาพ อุคคหนิมิตนั้น เหมือนอย่างภาพถ่าย ของบุคคล ภาพเล็ก ทุกๆอย่างก็เล็กลง เมื่อขยายภาพให้โตขึ้น ทุกๆอย่างก็โตขึ้นตามส่วน สัตว์ของร่างกาย ตามความเป็นจริง ดังนี้ เมื่อทำได้ ก็เป็น ปฏิภาคนิมิต คือนิมิตเทียบเคียง และ การภาวนา ก็เป็นอุปจารภาวนา คือเป็นภาวนา ที่ เริ่มได้สมาธิ เฉียดใกล้ อัปปนาสมาธิสมาธิแนบแน่น จึงเป็นอุปจารสมาธิ สมาธิที่ ใกล้จะแนบแน่น และเมื่อปฏิบัติต่อขึ้นไป ก็ ย่อมจะได้ อัปปนาสมาธิ เมื่อเข้าลักษณะ ขององค์ปฐมฌาน ก็จะได้ขั้นปฐมฌาน และจะได้ต่อขึ้นไป เป็นทุติยฌาน ตติยฌาน จตุตถฌาน กสิณดังที่กล่าวมานี้ เป็นกรรมฐาน สำหรับ สงบระงับอุทธัจจกุกุจจะ ความฟุ้งซ่านรำคาญใจ แม้กสิณข้ออื่น จากนี้ ข้อใดข้อหนึ่ง ก็ใช้ได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้น หากปฏิบัติทางสมาธิ โดยใช้กรรมฐาน ข้ออื่น แต่ไม่สามารถ จะสงบระงับ อุทธัจจะกุจะความฟุ้งซ่านรำคาญใจได้ ก็ ให้พักกรรมฐานนั้นไว้ มาใช้กสิณ ข้อใดข้อหนึ่ง เพ่งกสิณ กำหนดใจให้รวมอยู่ที่กสิณ จนให้กสิณ ติดตาติดใจ ตั้งต้นเป็น บริกรรม ภาวนา เรื่อยขึ้นมา จนได้ อุคคหนิมิต อันเริ่มแต่บริกรรมนิมิต แล้วมาอุคคหนิมิต แล้วมาปฏิภาคนิมิต จนถึงยิ่งขึ้นไป ก็จะสามารถ สงบระงับ อุทธัจจะกุกกุจจะความฟุ้งซ่านรำคาญใจได้ การปฏิบัติดังนี้ ชื่อว่า เป็นการปฏิบัติ ทำจิตให้สงบระงับ ทำใจให้สงบระงับ และทำให้มาก ในโยนิโสมนสิการ คือการกระทำไว้ในใจโดยแยบคาย ใน กสิณภาวนานี้ ต่อไปนี้ก็ขอให้ตั้งใจ จะสวดไหม สวด และทำความสงบสืบต่อไป